ไม่เอาผัก ไม่เอาผัก ถ้วยแรกไม่เอาผัก
ฮะ โอ้ มันตั้งกล้องไว้ กล้องไว้คนอยู่
ไม่ต้องยอม ผักใส่เยอะ
บ้านพี่เจ้า
เขาเหนื่อยแล้วก็เราก็ออกไป
สวัสดีนะคะ คุณเจน สวัสดีค่ะ คุณยง สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่นะคะ FC จ๋า คุณกุ้งนาง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ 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 FC นี่ รอคิวอะไรคะ FC ฝั่งนี้ก็นี่นะคะเป็นข้าวจีนี่นะคะ FC โอ้โหนี่นะคะ ข้าวจีข้าวจี
มาอะไรอัน
นี่นะคะ เป็นข้าวจีนะคะ นี่นะคะนี่ก็ข้าวจีโอ้โห นี่นะคะ FC นี่นะคะข้าวจีนี่นะคะ FC จ๋าฝั่งนี้ก็ปิ้งนะ FC ปิ้งข้าวจีข้าวจีข้าวจี นี่นะคะ FC โอ้โห นี่นะคะ นี่ข้าวจี นี่นะคะโอ้ นี่นะคะ FC
ไปเอาถุงอันนี้เจ้ามาแต่
นี่ก็ข้าวจีนะคะ FC คนเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นข้าวจีแบบ ไม้นะคะ FC เมื่อกี้นี่ก็เป็นข้าวจีแบบปิ้งนะคะโอ้โหเลือกหลาย เลือกหลายนี่นะคะ FC คนเยอะมากนะคะ นี่นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ FC นี่นะคะ นี่นะคะคนเยอะมากเลยนะคะ FC
ยิบแซ่บๆเด้อยายสมอนเด้อ
ยังไงน้ำยังไงสมอง
แซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำแซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำคนจับเส้นขนมจีน ล้างมือแล้วบ่
ย่า แย่งกัน ใครเยอะฮะ นี่นะคะ
โอ้ข้าวจี่เขาน่ากินจัง
ฮะนักกินก็เอาสิ
โอ้ my god
เอาคิวเอาเลยนี่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมที่รัก
ออกไม่ทันเลยนะคะซี
นะฮะเดินมาเห็นโรงทานขนมจีนมาจากไหนแม่
ขนมจีนนะคะจี
ไม่ใช่ข้าวจี่เบลอ เห็นไหมเบลอ
มาจากคูสะคาม
เหรอ อะ
คูสะคามตำบล้คูสะคาม
โอ
โอ้มีขนมจีนเอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะ
ข้าวจี
มีข้าวจี่ที่ทำมาจากข้าวกล้อง
นู่นขนมจีนตรงนี้
คือมัวแต่ใจจดใจจ่ออยู่กับโรงทานขนมจีนของเรา
เออ
ก็เลยพูดผิดสองรอบเลยนะฮะ
กินอร่อยจนลืมผัวค่ะ
โอ
เอ้า
my god
มีแต่ข้าวหลามลืมหัวนี่ข้าวจีลืมหัว
อันนี้ข้าวจีลืมผัว
ว้าสร้างนาน
ถ้าผัวกินก็ลืมเมีย
ชิมไหมล่ะ
พลังสายบุญสายธรรมที่ยิ่งใหญ่นะฮะมาร่วมกันนะนับร้อยโรงทานเลยนะคุณผู้ชม
ชิมอย่าอยากชิมจ้ะ นี่นะคะ FC นี่นะคะคุณแม่ FC ไปทั่วโลกเลยเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวสุกก่อน เอาได้บ่อทำเนี่ย
ฮะ นี่ไงอยากกินข้าวจี่เนี่ย
เอาเลยบ่อทำเนี่ย
เอาค่ะมาเลย
เอา
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ FC โอ้โหข้าวจี่ย่านี่นี่
ชิม
นี่นะคะซีโอ้โหข้าวจี่ข้าวจี่มากมากมากฝั่งนี้ก็เป็นโรงทานของเรานะคะซี นี่ อือหืออร่อยอร่อย อร่อยนะคะซีจ๋า
จี นะครับโรงทานวัดกุดเรือคำแล้วนะคุณผู้ชมแต่มันยังร้อนอยู่นะเพิ่งออกจากเตานะ เอาให้ยายสมอนกินก่อน
อ๋อ เขาบอกกุตคามไม่ใช่กุลคำกินแล้วเนี่ย
เอาให้ป้าที่บ้านกินคำหนึ่ง
โอ้โห ควันออกปากเลย
อยากจะบอกว่าอร่อยแต่ร้อนมากกว่า เขาบอกว่ากินแล้วลืมเมียนะเนี่ยอร่อยมาก พอแล้วอ่ะ ทางนู้นก็กำลังตักขนมจีนนะฮะ
มันก็ตักขนมจีนกันนะคะ
เอามา เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานอื่นๆนะฮะ วัดที่เต็มนะฮะไม่มีที่ยืนนะฮะ
ไม่เป็นไรใครอยากได้คลิปออกข้างนอกออกมาแล้วก็เข้าต่อ โอ้นี่นะคะ เขาบอกว่าเส้น น้ำเยอะๆแค่หน่อย
อันไหน อันนี้เหรอโอเคจะได้ไม่ขึ้นอันนี้
นี่นะคะ
มา2 นาทีแล้วใช่ไหม ครับสวัสดีครับ มาแล้วมา
นี่นะคะ จีจ๋าเข้ามา คุณสมพิษค่ะเดี๋ยว
โอ้ ก็ อันนี้นะคะ FC
ข้าวจี่เยอะนะที่วัด
โรงทานวัดกุดเรือคำ
อันนี้นะคะ FC โอ้โหนี่ค่ะ เรียงแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
ข้างหน้านู้นใช่น้ำแล้วป่ะพี่เมีย
นะ
อันนู้นใช่ไหม
น้ำเหรอ
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
แจกใช่ใช่แจกเลย
อะไร
ของเสียบอยของเสียบอยให้มันแจก
เหรอ นี่นะคะจี คุณโยงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ล้อมพี่ล้อมนี่ใครอยู่กับป้าที่บ้าน
สวัสดีครับ
นี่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 พี่ล้อมนี่ นี่ นี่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  เออ
นี่นะคะ
เราทำเหนื่อยแล้วให้เขาแจกกันมั่งนะ
นี่ไง
เข้าคิวได้เลยนะครับ
เออ
รับประกันความอร่อยนะครับขนมจีน
นี่ค่ะ
เออ
มา
ทำด้วยมือทำด้วยใจ
โอ้
นี่นะคะ
ทำด้วยใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะที่ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
อ่า
ต่อคิวเลยนะครับต่อคิวเลยนะครับ
นี่นะคะ FC จ๋า พี่ล้อมอ่ะ พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะนี่ค่ะ
นี่เขามีไม้ด้วยนะ
เราไม่มีไมค์
เออ
นำไมค์มาด้วย
เออ เคยเห็น เคยเห็นยายสมรเข้าไป
ช่วยกัน ป้าแถวบ้านบอกป้าแถวบ้านทำตั้งแต่ตี 3แล้ว
ใช่
เหนื่อยแล้วให้เขาแทนบ้าง
ใช่
นะ ครับ ยายน้อยจำหลัดสวัสดีนะครับสวัสดีครับนะครับร่วมชมไลฟ์สดกันผมไม่รู้ว่าชัดไม่ชัดนะครับยังไงเสียงชัดไม่ชัดบอกด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
เราไม่ถ่าย